แป๊บนึงนะคะ ปล่อยนะ
เรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านผ่านท่านสื่อมวลชน ทุกสำนักนะครับที่วันนี้ให้เกียรติมาทำการถ่ายทอดสด ที่ศูนย์แถลงข่าวของพรรคเพื่อไทยครับ วันนี้คณะกรรมการ สื่อสารการเมืองและกองโฆษกพรรคเพื่อไทย จะได้มีประเด็นที่จะได้ แถลง นำเรียน ต่อพี่น้องประชาชน หลังจากที่เราได้ประชุมประจำสัปดาห์นะครับ โดยมีข้อสังเกต และข้อห่วงใย ในสถานการณ์ ทั้งด้าน เศรษฐกิจการเมืองและก็สังคม วันนี้เราจะแถลงแล้วก็นำเรียนพี่น้องประชาชน สองสาม ประเด็นด้วยกันนะครับเรื่องแรกจะขอเรียนเชิญท่านรองโฆษกพรรคเพื่อไทยท่านชนินทร์รุ่งธนเกียรติครับเรียนเชิญครับ
เอ่อครับผม ผมชนินทร์รุ่งธนเกียรตินะครับรองโฆษกพรรคเพื่อไทยนะครับ ประเด็นแรกวันนี้นะครับที่เราต้องการพูดสื่อสารกับพี่น้องประชาชนรวมไปถึงถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับจากกรณีที่ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลนะครับ โดยสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ได้มีการเปิดเผย การสำรวจความนิยมในตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับรวมไปถึงพรรคการเมืองต่างๆซึ่งเป็นการจัดทำรายไตรมาสนะครับครั้งล่าสุดปรากฏความนิยมในตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตกต่ำที่สุด ตลอดช่วงที่ผ่านมานะครับเหลือเพียง สิบเจ็ด จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ตัวเลข สิบเจ็ดจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะครับหากมองย้อนกลับไปเป็นฐานคะแนนคนที่ไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คิดเป็นผู้ไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้เป็นนายกรัฐมนตรีมากถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ และหากเทียบนะครับความนิยมในตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในครั้งนี้กับการจัดทำโพลในอดีตสมัยก่อนการเลือกตั้งณช่วงกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในเวลานั้นนะครับตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีความนิยมสนับสนุนให้เป็น นายกรัฐมนตรีมากถึง ยี่สิบเก้าจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ปัจจุบันลดเหลือ สิบเจ็ดจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ หากคิดเป็นสัดส่วน เท่ากับว่าความนิยมในตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาปรับลดลงมาถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ สิ่งนี้นะครับสะท้อนให้เห็นการบริหารงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่ไม่มีประสิทธิภาพ ในช่วงระยะเวลาที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีตลอดสองปีที่ผ่านมานะครับ การการบริหารงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานอกเหนือจะไม่พาประเทศก้าวไปข้างหน้าแล้ว ยังฉุดรั้งประเทศไทย นะครับไม่ให้สามารถแข่งขันได้กับประเทศใดๆในโลก ประชาชนต้องอดอยากจากพิษเศรษฐกิจและก็ภัยโรคระบาดอย่างหนักหนาสาหัส ประเทศชาติเองนะครับจำเป็นจะต้องเตรียมขยายเพดานหนี้เพื่อให้สามารถกู้มาใช้จ่ายได้มากขึ้น ในระหว่างที่อนาคตของชาติคนรุ่นใหม่ ก็ยังไม่สามารถมองเห็นอนาคตของตัวเองภายใต้การบริหารของรัฐบาลชุดนี้ จำเป็นจะต้องออกมาเรียกร้องขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารายวัน พรรคเพื่อไทยนะครับเราอยากให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ดูนายกรัฐมนตรี โยชิฮิดะ ซูกะของประเทศญี่ปุ่นเป็นตัวอย่างนะครับท่านตัดสินใจก้าวลงจากตำแหน่งภายหลังการบริหารงานเพียงหนึ่งปีเนื่องจากในช่วงระยะเวลาการบริหารของท่านทำให้คะแนนความนิยมตกต่ำลงมาต่ำกว่าเส้นมาตรฐานที่เขาคาดหวังที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในระหว่างที่ความนิยมของตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเองปัจจุบันลดลงเหลือไม่ถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาควรเปิดโอกาสให้มีการคัดสรรผู้นำคนใหม่ที่มีความเหมาะสมมากกว่าเข้ามาบริหารประเทศ สุดท้ายนี้นะครับผมมองว่าณเวลานี้เป็นจุดต่ำสุดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าท่านจะสวดมนต์ภาวนาสักแค่ไหนคงไม่สามารถสร้างความนิยมเพิ่มเติมให้ตัวท่านได้ เวลานี้ขอให้ท่านยุติบทบาทถอนตัวอย่าอยู่ฉุดรั้งความเจริญของประเทศชาติอีกเลยครับ ในประเด็นความนิยมของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผมมีเท่านี้ขอส่งต่อให้ ท่านอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาดเป็นผู้ดำเนินการต่อครับ
ผมมีประเด็นที่ได้นำเรียน ต่อพี่น้องประชาชนผ่านท่านสื่อมวลชนที่เคารพสองประเด็นด้วยกันนะครับเรื่องแรก เป็นเรื่องสถานการณ์น้ำท่วม ในหลายพื้นที่ ทั้งประเทศ พรรคเพื่อไทยนั้นขอแสดงความห่วงใย ไปยังพี่น้องประชาชน ที่ได้รับผลกระทบ ที่ได้รับความเดือดร้อน ในทั่วทุกพื้นที่ และขณะนี้ครับพรรคเพื่อไทย โดยสส และบุคลากรทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยทุกระดับในพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วมขณะนี้สสและบุคลากรทางการเมืองทุกระดับของพรรคเพื่อไทย ได้ลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ทั่วทั้งประเทศ อย่างเต็มกำลังความสามารถ แต่ก็ต้องเรียนครับเป็นการทำหน้าที่ในฐานะผู้แทนของพี่น้องประชาชน ในฐานะ นักการเมืองฐานะสสฝ่ายค้านแต่เราก็ทำอย่างเต็มกำลังสุดความสามารถ ท่านที่เคารพครับ ปัญหาโลกร้อน climate change สถานการณ์เรือนกระจก ที่ปล่อยก๊าซออกมาอย่างมหาศาลเนี่ยมันส่งผลกระทบทั่วโลกครับ ทำให้เกิดสภาพอากาศแปรปรวนอย่างหนัก ทั้งอากาศแปรปรวนรุนแรง น้ำแล้ง น้ำท่วม เราจะได้เห็นนะครับว่ารัฐบาลทุกประเทศทั่วโลกให้ความสนใจให้ความสำคัญ มุ่งเน้นที่จะไปแก้ปัญหาภาวะโลกร้อนปัญหา climate change แต่เราไม่ได้เห็นความพยายามนั้น จากรัฐบาล ของประเทศไทยจากรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านที่เคารพครับเจ็ดปีที่ผ่านไปนั้น กำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่แปด เราไม่ได้เห็นแผนบริหารจัดการน้ำ แบบเป็นระบบ เราไม่ได้เห็นโครงการการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้ง อย่างเป็นระบบครบวงจรทั้งประเทศ ช่วงเวลาเกือบแปดปี ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้น เป็นการแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งแบบลูบหน้าปะจมูก ถ้าซ่อมรถก็เรียกว่า เป็นการซ่อมแบบปะผุ กระจายและหว่านเม็ดเงินงบประมาณไปทั่ว ได้โครงการละเล็กโครงการละน้อย แต่ว่าไม่มีผล ในการแก้ปัญหาแบบบูรณาการ แก้ปัญหาทั้งระบบ ในระยะยาวอย่างมั่นคง น่าเสียดายครับ ว่าถ้ารัฐบาลเพื่อไทย รัฐบาลของท่าน อดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร ได้ทำโครงการ การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้านการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบครบวงจร แบบบูรณาการ สามแสนห้าหมื่น ล้านบาท น่าเสียดายว่าโครงการนั้นไม่ได้ทำต่อครับ ถ้าทำต่อ ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก ในพื้นที่เดิมๆซึ่งเราก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่ามวลน้ำมหาศาลที่ไหลมาจากภาคเหนือตอนบนเนี่ยมันก็มาเอ่อล้นบริเวณพื้นที่ที่เป็นคอขวดบริเวณจังหวัดสุโขทัย แล้วก็จะไหลลงมาได้รับผลกระทบในพื้นที่รับน้ำต่อๆมา ถ้าแปดปี พลเอกประยุทธ์ยังอ่านปัญหาไม่ขาด ยังวิเคราะห์ความสำคัญของปัญหาไม่ถูก ก็ถือเป็นความ น่ารันทดที่ประชาชนไทย ต้องอยู่ในสภาพที่เราเลือกผู้นำไม่ได้ อยู่ในสภาพที่ รู้ทั้งรู้ว่าน้ำมันท่วมซ้ำซากแบบนี้ทุกปี แต่รัฐบาลไม่มีแผนในการบริหารจัดการน้ำ ในโลกโซเชียลเขาแซวกันนะครับว่า เป็นประชาธิปไตยกันใหญ่แล้วไปฟังวัว พูด ปัญหาโควิด แก้ไขง่ายๆครับด้วยการสวดมนต์ ตอนนั้นคนก็หัวเราะทั้งน้ำตาไปแล้วนะครับ มาปัญหาน้ำท่วมก็บอกว่าต้องแก้ด้วยการสวดมนต์อีกครับ สรุปแล้วจะโควิดหรือจะน้ำท่วมแก้ได้ ด้วยการสวดมนต์ ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย กระบวนการคิดที่เป็นวิทยาศาสตร์เนี่ย มันแก้ไขได้ครับ ด้วยแผนบริหารจัดการน้ำการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเพื่อแก้ปัญหาบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบครบวงจร คือถ้าแปดปีเออะไรก็ แนะนำในสิ่งที่ ผิดที่ผิดเวลาเช่นน้ำท่วมบอกว่าให้เลี้ยงปลา พายุมาบอกว่าให้สวดมนต์ จึงไม่แปลกแล้วครับที่คะแนนความนิยม ในตัวพลเอกประยุทธ์ จะลดต่ำลงเรื่อยๆดังนั้นผมจึงเรียนในประเด็นที่หนึ่งนะครับว่าน่าเสียดาย ที่รัฐบาลนี้ ไม่ได้ความสนใจทั้งต่อปัญหา climate change ภาวะโลกร้อน ไม่สนใจ ทั้งการแก้ปัญหาบริหารจัดการน้ำทั้งระบบครบวงจร และก็น่าเสียดาย ที่โครงการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้านบริหารจัดการน้ำของรัฐบาลเพื่อไทยในอดีตนั้นไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้ แต่วันนี้เรายืนยัน และเรามั่นใจครับว่าถ้าเราได้รับโอกาสได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่ง เราจะนำแผนการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้านบริหารจัดการน้ำทั้งระบบครบวงจรแบบบูรณาการ กลับมา สานต่อดำเนินการต่อให้เป็นปัจจุบัน เพื่อที่จะแก้ปัญหากับพี่น้องประชาชนและประเทศชาติต่อไปนะครับ นั่นเป็นประเด็นแรกของผมนะครับเรื่องสถานการณ์น้ำท่วมครับ ประเด็นที่สองของผมครับเป็นเรื่องของ การประชุม จากสบคชุดเล็กไปสบคชุดใหญ่ แล้วก็จะออกมาเป็นมาตรการต่างๆซึ่งที่ผ่านมา รัฐบาลถูกตั้งข้อสังเกตว่าเหมือนขับเคลื่อนด้วยเสียงด่า คือถ้าไม่ด่าไม่ทำ หรือด่าถ้าไม่หนักพอก็ยังไม่ทำ ประเด็นที่ผมจะนำเรียนตั้งข้อสังเกตก็คือว่ากรณีที่สมาคมภัตตาคารไทย เขาทำจดหมาย ไปถึงรัฐบาลและสบคว่า เขาขอขยายระยะเวลา ในการเปิดร้านอาหารแบบนั่งรับประทานในร้านเนี่ยนะครับ ให้สามารถขยายเวลาเปิดได้จนถึงสี่ทุ่ม ซึ่งยังไม่ได้เห็นสัญญาณ วันนี้ถ้าจะเป็นประเด็นพาดหัวผมต้องเรียนว่า อยากจะออกในท่วงทำนองว่าพรรคเพื่อไทย เห็นชอบตามสมาคมภัตตาคารไทยเสนอครับ คือขอให้ขยายระยะเวลาการเปิดร้านอาหาร จาก ยี่สิบนาฬิกาหรือสองทุ่มเนี่ยนะครับไปเป็น ยี่สิบสองนาฬิกาหรือสี่ทุ่ม ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวครับว่าอาจจะขยายได้อีกแค่หนึ่งชั่วโมง คือจากสองทุ่มเป็นสามทุ่มหรือ ยี่สิบนาฬิกาเป็น ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ซึ่ง ทางตัวแทนสมาคมภัตตาคารไทยเขาก็บอกว่า เวลาหนึ่งชั่วโมงที่เพิ่มขึ้นมานั้น ไม่น่าจะ สามารถช่วยชีวิต ต่อลมหายใจทางธุรกิจ ให้กับผู้ประกอบการร้านอาหารได้ โดยเฉพาะข้อมูลจากสมาคมภัตตาคารไทยนี่บอกนะครับว่า ช่วงโควิดที่ผ่านมา ปิดแล้วเปิดเปิดแล้วปิดแบบแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดบางช่วงห้างนั่งทำในร้านสั่งกลับบ้านได้เท่านั้นเนี่ยนะครับตอนนี้ ผลประกอบการได้รับผลกระทบอย่างหนักครับ ยอดขายเดิมก่อนโควิดเนี่ยอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอเจอมาตรการที่ไม่ชัดเจนแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดนี่นะครับตอนนี้ยอดขายเหลือเพียงแค่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนี่ข้อมูลจากสมาคมภัตตาคารไทย แล้วเหตุผลที่ควรจะเปิดถึงสี่ทุ่มเนี่ยนะครับเพราะว่า ขณะนี้เป็นฤดูมรสุม มีพายุดีเปรสชันเข้ามาหลายพื้นที่ได้รับผลกระทบฝนตกหนักครับ ทีนี้พอฝนตกประชาชนก็ได้รับผลกระทบคิดหนักครับชั่งน้ำหนักว่าจะไปทานอาหารที่ร้านดีหรือไม่ ดังนั้นเวลาของฝนตกเนี่ยมันก็ลดทอนเวลาของการเปิดร้านไปอีก ดังนั้นจาก ยี่สิบนาฬิกาถ้าขยายอีกหนึ่งชั่วโมงนั้นไม่เพียงพอครับ พรรคเพื่อไทยจึงยืนข้างผู้ประกอบการร้านอาหารยืนข้างสมาคมภัตตาคารไทยขอให้ขยายเป็นสี่ทุ่มหรือ ยี่สิบสองนาฬิกาแต่ ต้องขยายหรือคลายล็อกบนพื้นฐานของมาตรฐานความปลอดภัย เป็นการคลายล็อก ที่จะต้องไม่ทำให้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กลับมาระบาด อีกครั้ง หรือ คลายล็อก แล้วทุกคนจะต้องปลอดภัยธุรกิจเดินได้ประชาชนอยู่ได้ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้มโควิด เศรษฐกิจได้รับผลกระทบ แต่ถ้าเราปล่อยเศรษฐกิจ เรื่องของโควิดก็มีโอกาสจะกลับมาแพร่ระบาดเป็นคลัสเตอร์ขึ้นมาใหม่ได้ ดังนั้นการคลายล็อก จากเดิมที่ให้ปิดสองทุ่มเนี่ยเป็นปิดสี่ทุ่มถ้า ไม่ได้ส่งผลต่อทำให้การเกิดปัญหาการแพร่ระบาด ขยายตัวอย่างมีนัยสำคัญ ก็ควรจะเปิดเป็น ยี่สิบสองนาฬิกาเป็นอย่างน้อย บนพื้นฐานของความปลอดภัยนะฮะเช่นอาจจะต้องมีเรื่องของการใช้ชุดตรวจ เอ ที เค Antigen Test Kit เข้ามาประกอบ และเครื่องมืออื่นๆดังนั้นจึงขอเรียนครับว่าวันนี้ ภายใต้การนำของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สมาพันธ์สมาคมธุรกิจได้รับผลกระทบกันทั่วหน้าครับ การฟื้นฟูเยียวยา ผลกระทบจากโควิดมีวัคซีน เรามีความหวังในการที่จะรอด แต่สิ่งที่เป็นโจทย์ใหญ่โจทย์หนักกว่าของรัฐบาล คือเยียวยาผลกระทบ ทางเศรษฐกิจ ที่ส่งผลจากโควิด อย่างที่เรียนครับว่าผลประกอบการลดเหลือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นโจทย์ที่รัฐบาลจะต้องไปดูครับว่าจะสามารถช่วยเหลือผู้ประกอบการโดยการผ่อนคลายมาตรการอย่างปลอดภัยขีดเส้นใต้สองเส้น ว่าอย่างปลอดภัยได้อย่างไรครับ เป็นสองประเด็นครับที่ผมได้นำเรียนในวันนี้ครับ ท่านสื่อมวลชนมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ ท่านรองโฆษกมีเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีแล้วครับ
ครับเข้าใจว่าครบถ้วนนะครับ กราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ